สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจารุพิชญากองทองนะคะ ชื่อเล่นน้องทอฝัน กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องโต๊ะโตะจังเด็กหญิงข้างหน้าต่างนะคะ นี่ค่ะ โต๊ะโตะจังเด็กหญิงข้างหน้าต่างนั่นเอง สมุดที่หนูชอบเลยนะคะ แล้วมันก็จะมีแบบหลายหน้าด้วยค่ะ แล้วก็อ่านไม่เบื่อ เหตุผลที่หนูชอบก็คือ มันสนุกและเล่าสนุก ดูนะคะว่ามันมีหลายหน้าไหม ก็มีหลายหน้าแหละค่ะ แล้วก็สนุกด้วย มันเป็นเล่มใหญ่ด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับใหญ่มาก ก็ใหญ่ประมาณปะเนี่ยค่ะ เนี่ยประมาณนี้ แล้วหนูอ่ะประทับใจที่มันสนุกแล้วก็โรงเรียนเนี่ยของโตโตจังก็มันดูแปลกอะค่ะ ห้องเรียนมันเป็นตู้รถไฟค่ะ มันแปลกมากเลยค่ะ หนูก็ไม่เคยเห็นนะคะ หนูอยากให้ประเทศไทยมีโรงเรียนแบบนี้บ้าง เหมือนโรงเรียนของโตโตจัง เป็นโรงเรียนแบบของโตโตจังค่ะ หนูอยากเอ่อไปโรงเรียนแบบนี้บ้าง ประเทศไทยก็น่าจะไม่มีอะค่ะ แต่หนูอยากให้มันมีอะค่ะ อยากให้คนไทยสร้างโรงเรียนแบบนี้บ้างค่ะ เป็นโรงเรียนแบบที่ไม่เหมือนโรงเรียนทั่วไปค่ะ เป็นโรงเรียนแบบไม่ธรรมดาเลยนะคะ ห้องเรียนเป็นตู้รถไฟอะค่ะ แต่โรงเรียนนี้จะไม่เหมือนโรงเรียนเก่าของโตโตจังที่ถูกไล่ออกอะค่ะ โตโตจังถูกไล่ออกจากโรงเรียนเก่าของเธอ เธอไปเปิดปิดโต๊ะ เธอเปิดชอบเปิดปิดโต๊ะร้อยรอบ ไม่รู้ค่ะว่าไปเท่าไหร่แล้วค่ะ ก็น่าจะเป็นพันรอบนะคะ พอโตโตจังเปิดปิดโต๊ะเสร็จ ก็จะเดินไปที่หน้าต่าง แล้วก็จะไปเรียกจินดงยะ จินดงยะก็คือนักดนตรีที่แสดงโฆษณานะคะ หมายถึงเขาอาจจะเป็นนักดนตรีแสดงโฆษณา แล้วโตโตจังจะชอบเรียกเอ่อทุกวันนะคะ เวลามาโรงเรียนค่ะ โตโตจังจะชอบไปยืนที่หน้าต่างอะค่ะ แล้วทีนี้โตโตจังก็มองไปที่ข้างบนค่ะ ครูก็สงสัยว่าทำไมโตโตจังไม่มองไปทางหน้าต่างแล้ว มองขึ้นมองข้างบน แล้วก็พูดกับนกค่ะ ครูก็ไม่รู้นะคะว่าโตโตจังพูดกับใคร แต่ที่แท้โตโตจังก็พูดกับนกนั่นเอง แล้วครูก็มาบอกว่า แล้วครูก็มาเดินมาดูนะคะว่า เอ้า โตโตจังมองอะไรจ๊ะ แล้วโตโตจังก็เงียบค่ะไม่พูดอะไร แล้วครูก็หันไปดูข้างบน เอ้า โตโตจังหนูพูดกับนกได้ด้วยเหรอ แล้วทีนี้โตโตจังก็แบบเงียบยังมองอยู่นะคะ ทีนี้พอพอครูไปโตโตจังก็หยุดมอง แล้ว ก็เลย เออไม่ใช่คุณครูเรียกผู้ปกครองของโตโตจังมาค่ะ บอกว่าลูกคุณนะคะชอบกวนสมาธิเพื่อนๆ แล้วคุณแม่ของน้องโตโตจังก็ถามว่าทำไมคะกวนยังไงคะ แล้ว แล้วคุณครูประจำชั้นของโตโตจังก็บอกว่า แก เรียกจินดองดองอะไรของลูกคุณนะคะ แล้วก็ เปิดปิดฝาโต๊ะจนเพื่อนๆของแก รำคาญ และทีนี้ แกก็ เลยถูกไล่ออกค่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หนูก็หวังว่าให้ทุกคนมาซื้ออ่านดูนะคะเผื่อมันจะสนุก นะคะ ใครอยากซื้อก็ไปบอกผู้ปกครองได้เลยนะคะว่าหนูอยากได้หนังสือเล่มนี้ค่ะ งั้นขอจบการเล่าแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย